วันนี้ตื่นแต่เช้าเนื่องจากเราจะไปเที่ยวทะเล และเป็นครั้งแรกใช่ไหมสมโม สมโมจะได้ไปเที่ยวทะเลครั้งแรกโมตื่นเต้นไหมเที่ยวทะเลครั้งแรก
ตื่นเต้นมากค่ะ
อันนี้ยักษ์ไม่ได้ไปนะ ยักษ์รู้ตัวไหมเนี่ยไม่ได้ไปทะเลเขานะอันนี้ตื่นแต่เช้าเหมือนกันรอ
มือบัง เอาหนูไว้เป็นเพื่อน
เออเอาหนูไว้เป็นเพื่อน
เสร็จแล้ว
เออทีมงานเที่ยวทะเลเราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
มีอีกเยอะที่นู่น
เออ ไปกันหลายคนใช่ไหมวันนี้
ไปกันสิบหกคน
เออ
ไปกันสิบหก
ไปกับน้องตะวันด้วยนะตะวันไปด้วย
ใช่สิบหกคนเลย
ไปเตรียมตัวแล้วลูกมา
เฮ้ยเราไปสีลูก
ไม่ใช่ละเมอออกมาแล้วเนี่ย
เย้เต้นเต้นชูไม้ชูมือหน่อยเร็ว เอ้ ตอนนี้ยังได้เลยเดี๋ยวเมารถ เมารถ ถึงทะเลแล้ว มีคนเมารถด้วย เอ๊นี่เมารถหนึ่งหมอเดินเดินไปหลบร่มเลยลูกนี่อันนี้เมารถนิดหน่อย ไตเติ้ล โอ้ยมีตัง นี่ อากายอุ้ม โอ้อันนี้ขี้เมาอันนี้หลุดมาได้ยังไงไม่รู้มาเขาด้วยอันนี้คอปเตอร์ แม่คุณแม่อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอันนี้เจ๊ใหญ่แถวบุรีรัมย์ กะมาหาผัวฝรั่ง แม่จะอยู่ในรถเหรอ โอ้ยมาแล้ว ทรงผมไฮไลท์ ไปไปไป อ่า โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงรีบไปไหนเพิ่งมาเนี่ยรอเขาก่อน เดี๋ยว รีบจัง เรามาตรงกับวันอังคารนะครับเป็นวันที่ทำความสะอาดชายหาดนะครับแต่คนมาเที่ยวได้ตามปกติเลยนะแต่เขาจะไม่มีให้คนที่เช่าเต็นท์กางเต็นท์มากางนะครับไม่ให้ร้านค้ามาตั้งขายอะไรทำนองนั้นน่ะดูแล้วสะอาดสะอ้านดี แบบนี้น่าเที่ยวมากกว่าอีกดูเป็นธรรมชาติสบายๆแล้วมาปูเสื่อปูอะไรนั่งได้สบายเลยนะครับถ้าใครทำกับข้าวขนมข้าวเหนียวมากินเองนี่สบายเลยแต่ก็มีแม่ค้ามาขายของบ้างนะของลงของเล่น ก็ให้เด็กๆได้ซื้อเล่นกัน ฮะ
มาพี่โอมา ไปไหม
นี่เออ นี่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  นี่คนนี่เขาไม่ได้มานี่ไม่เคยมานี่เมืองนี่โอ้โหเลยไหนโชว์ได้โชว์ได้อ่ะเฮ้ยหนึ่งสองเร็วเร็วเฮ้ยเร็วมาเฮ้ยเอาโอ้โห ยงดงามเหลือเกิน เออเตรียมตัวแล้ว เต้นเตรียมตัวแล้วเหรอ เต้นจะลุยแล้วเหรอ จะลุยแล้ว กำลังทำการเปลี่ยนชุดฝนตก
ไปร้อยทำเสียง
โอ้มาแล้ว
มาแล้ว
อันนี้ต้องคอยห้ามอันนี้ดูเดือดแล้วกัน
เอาไม่อยู่แล้ว
อันนี้จะเปลี่ยนชุดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดลงน้ำแล้วครับ อันนี้เมารถหายเป็นปิดทิ้งนี่ชะเง้อมอง จะลงเลยเหรอโมลุยเลยเหรอ ลงเลยอ่ะเปลี่ยนชุดก่อน เอ้ย
วิ่งลง
<laughs>
กล้ากระโดด
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเคยเห็นทะเล ฮะได้เล่น อ่านั่นน่ะเล่นกับจุกเล่นกับคอปเตอร์ คอปเตอร์ไม่ต้องไปลึกเติ้ลไม่ต้องไปลึก ลงไปเลยลงไปลงไปลงนั่งลงก็ได้นั่งลงก็ได้ นั่งลงเออ นั่งโกยทรายเล่นก็ได้ เอาไว้หน้าจุกนั่งดูอยู่ไม่เป็นไร เอ้ยลุยเลยลงเลย กล้ากล้ากลัว คลื่นก็แรงอยู่นะใช่ไหมแบบนี้แรงอยู่นะ
จ้าเลยคือคลื่นมาหลอกงานค้ามันตู้เลย มีคลื่นเชื่อไปเลยมีคลื่น
ลงเลยโมไม่กล้าลงอีก น้องแตงโมกับส้มโอนี่มาทะเลครั้งแรกไม่กล้าลงซะงั้น <laughs> ยึกยึกยักยักครับ ดีเอาขาแย่ๆดูก่อนแล้วไม่กล้าลงเลย รอดูจะลงแล้วจะยาวไหม ก็เป็นเรื่องปกติของเด็กๆกันนะที่กลัวนะเพราะ เหมือนได้ข่าวคลื่นซัดคลื่นดูดไปอะไรมองนั้นนะ แต่จริงก็มีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่นะครับ ดูสายโอ้โหน่าเที่ยวมากวันนี้ดูสวยงามสะอาดสะอ้าน นี่ตะวันเตรียมของเล่นแล้วเข้าเซเว่นซื้อลูกบอลซะหน่อย ได้แล้ว โอ้ตะวันกายลงไปดูตะวันนี่ โอ้โอ้มีบอลด้วยอาหารนี่ตักน้ำมาทำไมโม เออ <laughs> โอ้
ไอ้มันต้องใช้ภาษามือด้วย
ตังเข้าที่แล้ว ฮะ มีตังเข้าที่แล้วไหนตักใส่นั่นเลยมีตังตักใส่ถ้วยนั่นเลย เฮ้ย โหสนุกเลยอ่ะมีตักน้ำด้วย
แม่เขาสร้าง
อาคอปเตอร์กินต้องพูดเนี่ยที่ให้หมออยู่
โอ้ยแม่งเซฟได้เฮีย โอ้ได้ที่แล้วตอนนี้ เรียบร้อย เอ้ย ได้ที่แล้วหมอ เป็นไงเฮ้ยขุดหาหอยเลยมันมีหอยมีปูนะ
เอาเอาเอา เอาไหมดิ
ฮะ
อยากไปซื้อของเล่นอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวก็เล่นด้วยกันนี่ นี่
วันนี้เล่นน้ำไหม
เล่นเล่นเดี๋ยวกำลังเปลี่ยนชุด นี่นี่แกะก่อนเลยก็ได้หมอ นี่ โอ้สบายแล้วของตะวันแกะเลยไม่รอเจ้าภาพแล้วตะวัน ตะวันแกะแล้วนะ
พ่อยังบอกเอาวันนี้ไปตักน้ำ
เออ
งั้นเราไปเอาของที่มันสกปรกออก
โอ้โหสนุกเลยอ่ะ
หนูอยากถอดเสื้อ แล้วค่ะหนูอยากถอดเสื้อ
โอ้ยนี่วะ โอ้โหได้ใส่หมวกเต้นโอ้โห โอ้โหดำน้ำ
Il est trop grand pour lui, je crois.
โอ้ยน้ำเต็ม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอาใหญ่ใส่ไม่ได้ โอเคโอเคโอ้โห ไหนอ่ะโชว์ให้ดูดิ เติ้ล คอปเตอร์โชว์ให้ดูดิโชว์ให้ดูดิว่ามันใช้ได้ไหมเร็ว จุ่มน้ำดิเราจุ่ม โอ้โห เป็นไงโอเคไหม โอเคนะ อันนั้นมันใหญ่เติ้ลเติ้ลใส่ไม่ได้หรอกของผู้ใหญ่มันใหญ่ ตอนนี้พักรับประทานอาหาร
หิวละ
คุณแม่ก็ควักแบงค์พันให้ไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ <laughs> เออยี่สิบ อันนี้ก็ยังยืนเซ็งอยู่เพราะเหล้ายังไม่เปิดขายช่วงเปิดช่วงห้าโมง โอ้ อันนี้มาจัดข้าวผัด สู้ร้านเราได้ไหมหมอสมโอ ไม่ได้จืดๆโอ้โหเลยมีที่ไหนข้าวผัด ราดน้ำยำ กินข้าวกินอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มาเล่นชายหาดกันต่อเลย ทำปราสาททรายกันนะมีของเล่นมีอุปกรณ์พร้อมเลย อ่ะช่วยๆกัน สนุกสนานมากครับบรรยากาศดีมากเลยวันนี้ เด็กๆนี่ถูกใจเราได้ลงน้ำอีกทีหนึ่งก็เตรียมตัวกลับบ้าน
ไม่มันเป็นของหนูดิหนูจะเอากลับบ้าน เอามา หนูจะหนูไม่ให้เล่น
ได้เวลากลับบ้านแล้ว อ่าเรียบร้อยหน้าดำเมี่ยมเลยเป็นไงโม เที่ยวทะเลครั้งแรกสนุกไหม สนุกมากใช่ไหม เดี๋ยวนะ
สภาพ
เป็นไง อะเที่ยวทะเลครั้งแรก
ก็สนุกมากค่ะ แดดแรงน้ำทะเล
เข็ม
เค็มมาก
แล้วลงตั้งแต่เอ่อ
เข้าปากไหม
เข้าเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ย
เข้าจมูกปากตาเต็มไปหมดเลย
เล่นตั้งแต่มาถึงยันตอนนี้หลายชั่วโมงมากเลย
เหนื่อย
แช่อยู่ในน้ำ ดูในหน้าดำเมี่ยมเลย ไป กลับบ้านแล้ว วันนี้คนเยอะด้วย
เห็นเปล่าให้ให้
ตะวันเป็นไง
ตะวันอันนึง
สนุกเหรอ โอ้นี่เล่นน้ำไม่ดำเลยวะตะวันตะวัน ปิดท้ายทริปนี้ด้วยไปเที่ยวต่อที่เขาสามมุกนะครับ ไปดูลิง โอ้โห หมอหน้าเหมือนยักษ์เลยอ่ะ โอ้โห มึงระวังนั่งหงายหลังกันนะ อะ
ไม่ล้างหรอก
แล้วนี่นี่โอ้โหหยิบกินแล้ว หมอหมอเด็ดเด็ดให้มันสักอันนึงแล้ว
ให้กับเตอร์
เออน่ารักจังเลย เอาไปยื่น
เอากับพี่จมูก
ไปส่งให้มันเลยลูกส่งที่มือเลยไม่เป็นไร
เอาไปให้
พ่อไม่ต้อง
โอ้โห
นะอย่าไปใกล้
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อ่ะโมส่งเลยส่งให้ที่มือเลยลูก ไปเลยใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยไม่เป็นไร มันชินแล้ว เมินเหรอ
ไม่เพื่อนเพื่อนกันไม่เอาเพื่อนกันไม่เอา ให้เพื่อนกันไม่เอา
ตะวันแล้ว
ให้เริ่มดูก่อน เอา ไอ้นี่มันดู
เมิน
ตัวนี้
หมอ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 ตัวนี้ดีกว่าลูก
เฮ้ยเฮ้ยมาอันนี้อันนี้ตัวมันดิ
โยนเด้อ
อันนี้โยนเด้อ
มามาโยมามามาโยนให้ตรงนี้เลยลูก
โมโยนให้ พี่ส้มโอโยนให้เลย
ส่งให้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกส่งเลย
ได้พี่มันดู
พอดูนะ
เออเออเอออ่ะลบลบลบ เห็นไหมมันโยนมันบอกว่าไม่ให้เกียรติมันนะเด ตัวนี้เก่งเออ
ไอ้มันเอาเราอะ
เคยพ่อมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังรถ
อันนี้ ออกมาตัวนู้นมันเดินมา
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สู้สู้
ป่าป่าป่า
เราจะมาเป็นลิงด้วยกัน
มันเป็นมิตรกับเราแล้วคอยคอย
เออก็ใคร
ตัวนี้มันสู้ตัวนี้มันสู้
ก็จบทริปนี้อย่างสนุกสนานนะครับ สมใจอยากอย่างที่เขาอยากมาเที่ยวทะเลกันก็ได้เล่นน้ำกันอย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้ก็จะ เดินทางกลับบ้านนะครับ